เาเริ่องการกัดเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากวชาเราจริงๆเลยก็คือได้ทราบตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้ทราบแบบแน่นอนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเหมือนตอนที่จริงๆในตารางก็คือน้องมีไลฟ์กับทีมหยดฝนกลิ่นสนิทมานะคะแล้วก็มีการได้ทักไปถามไปว่าแบบว่าเอ๊ะตอนนี้น้องอยู่ไหนหนะหรืออะไรอเงี้ยซึ่ง ก็มี AR ที่ได้ทราบแล้วก็คือพี่เต๋ากับพี่แวนอะไรย่างเงี้ยค่ะว่าตอนนี้น้องแบบว่าเหมือนติดภารกิจอยู่กับทางออสอนนอ,อะไรอย่างเง mm ี hmm. ้ยซึ่งเราก็เอ้ามีประเด็นเรื่องอะไรก็เลยได้มีการทักไปถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเง mm ี้ยค่ะซึ่งน้องก็บอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้เหมือนกับว่าจะต้องรอผู้การสรุปหรืออะไรสักอย่าง mm hmm. อะไรอย่างเง mm ี hmm. ้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าโอเคกันก็รอให้น้องเป็นคนแบบว่า สรุปเรื่องที่เกิดขึ้นพอเราไลฟ์เป็นเสร็จแล้วเสร็จกันไปประมาณ1-2ชั่วโมงแต่ก็ยังเอ๊ะก็ยังยังเงียบไปก็ยังไม่มีใครติดต่อได้ใช่ก็มีพี่แวนกับพี่เต๋าที่จะพอติดต่อได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจว่าแบบอยากอยากด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็รอกันไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็มีได้ถามกับน้องน้องนวยที่เป็นเลขาของเขาว่าแบบเออมีเรื่องอะไรให้เราช่วยไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงลองบอกได้นะเพราะว่ากลัวว่าแบบไม่มีตรงที่น้องอยู่กลัวว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวน้องเขาเองเขาก็น่าจะตื่นเต้นอยู่ด้วยนะเหตุการณ์ตรงนั้นอาจจะตกใจอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่อะไรอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ จนใกล้ๆจะเช้าก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงเวลาเท่าที่ทราบคือที่พี่แวนเล่าให้ฟังอะไรยเงี้ยค่ะก็ช่วงเวลาตีสี่เหมนน้องก็ไปทางสอนอแล้วก็ได้ลงบันทึกประจําวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือเหมือนน้องเองก็ไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่ที่ที่กลัวด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับวิชาชีพในสายเนี่ยน่าจะ มีการพูดกันข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องว่าเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้มีการออประทะกับอะไรเพียงแต่ว่ามีชาชีพให้วิดีโอคอเพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่นหรือว่าไม่ให้พูดคุยกับใครอะไรเงี้ยเหมือนมีการคุยกับน้องน้องก็จะบอกว่าเป็นตำรวจออไฟเบอร์ก็กลัวเขาเจาะข้อมูลว่า ว่าคุยกับใครอะไรอยู่ตรงไหนน้องก็ส่งมาแล้วก็ลบหรือว่าอะไรเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทําอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทาอะไรอะไรเงี้ยค่ะภาพโดยรวมก็น่าจะออกมาเป็นตามที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นมิจฉาชีพที่มีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมด3ครั้งด้วยการเป็นจำนวนเงินสล้านบาทใช่ค่ะ แต่วาา้้อนนีไดคุยงเกวันก็มีได้โทรไปตอนเช้าที่ได้ทราบเหมือนข้อสรุปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตัวหนูเองหนูก็แบบไม่กล้าไปเล่นเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ทราบเกือบๆเท่าๆกันก็ยังไม่ถึงตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่าเหมือนน้องนุ่มจะได้กลับโทษค่ะนุ่มจะได้กลับไปพักตอนช่วงเวลาเกือบๆตีห้าเพราะฉะนั้นว่าระหว่างกลางยี่คือไปเราก็รอว่า น้องเจะเรไวาเป็นหัวข้อว่าเขาใช่คือเราทาอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาติดต่อกลับมาว่าว่าว่าอยู่ตรงไหนส่วนตัวเหมือนน้องอ่ะจะตอบตอบฟ้าสิ้นสุดแค่ช่วงช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นภารกิจตอนไลฟ์เราก็เลยแต่ว่าจะได้มีการคุยกับทางเลขาเขากับทางพี่แวนอะไรเงี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นระยะเป็นระยะว่าน้องเอ่ออยู่ตรงเอ่อทำอะไรอยู่อยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนูแบบว่าใส บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือน<ม><ม>บอกว่าเาเริ่มมาจากชเริ่มมาจากไหนแต่คนมอว่าตั้ง4ล้านบาทคือเริ่มมาจากวิธีไหนเหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการอาฟอกเงินใดๆประมาณนั้นเหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆก็ว่าเปิดบัญชีม้าอะไรประมาณนั้นแหละคะ่ะใช่ส่วนตัวน้องหนูก็ อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส,ส่วนส่วนลึกจริงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจราจาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี AR ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่อะคะ่ะแสดงว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้หลับไปนอนเลยตั้งแต่คุยกับน้องแล้วเพื่อนืีได้ข่าวแล้วใหม่อีกพ5ใช่ใช่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันไปต่างๆนานาว่า,าเรื่องนี้หรือเปล่า เรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะเพราะว่าไม่มีใครรู้ชัดเลยว่าว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดทั้งคืนกับกับทางพี่แวนกับทาง AR อะ<ม>ไรเงี้ยว่าหนู<ม>ว่าเดาไปนูน่นเดาไปนี่เดาไปนั่นเอ้ยมันจะใช่นี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดีใช่ค่ะปลอดภัยดีไม่มีอะไรเท<ม>่าที่ทราบเหมือนเขาก็อยู่ฟิลิปปินส์เนาะน่าจะช่วงนี้น่าจะมีเรื่องให้ให,ให้ให้เครียดเยอะหลายเรื่องหลายราวอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสับภารกิจของเขาเสร็จแล้วก็น่าจะรีบกลับมาก็ดูก็เป็นห่วงแหลคะ mm hmm. คิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองคอ์กรอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวชาร์ลอตเองอาจจะมาะถแถลงข่าวอีกทีหนึ่งก็ได้ mm hmm. ถึงรายละเอียดเพราะว่าน่าจะมีคนอยากทราบ ไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยมไม่ไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะพี่ฟ้ามสุกหมือว่าขนาดเป็นคนมีชื่อเสียงก็ยังโดน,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 นหนูเคย,ยห,นหนูเคยโดนโทรมาเป็นตำรวจเลยคะ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเออใช่คุณนิงฟ้าไหมคะอบอกว่า<อ>เรามีเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยกับคดีช่อโกงฟอกเงินอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเนี่ยก็เลยแวบแรกเลยก็คือต้องตั้งสติก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยถามเพราะว่า ชื่ออะไรทําหน้าที่อะไรอยู่ที่สอนอไหนก็ถามประมาณ3มรอบจนเขาก็เริ่มหุดกิบแล้วแต่ว่าสามรอบนี่คือตอบไม่ตรงกันก็เลยตัดสินใจตอนแรกว่าจะตัดสายแต่ว่าเคยมีประสบการณ์กับการที่พอตัดแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบอร์เบอร์ใหม่โทรมาเรื่อยๆโทรมาเรื่อยๆซึ่งก็เลยให้พี่สันคุยมาให้พี่สันพี่ันคุยพี่สันก็บอกว่าคุณพี่อะไรเงี้ยก็ตามภาษาเขาอะไรเงี้ยอ่าบอกว่าเสียงคุณพี่หล่อโเนาะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบแอบหัวเราะ แล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยเอา้าทำไมหัวเราอหนูไม่โอเคนะพี่หัวเราอทำไมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคำหยาบแ้วก็ตัดสายไปหลังจากนั้นก็ไม่โทรมาอีกเลยเใช่แสดงว่าพี่ฟ้าก็คิด่าไม่จําเป็นจะต้องเป็นคนดังคนธรรมดาทุกคนมีสิทธิ์โดนได้หมดหนูว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆบางคนตื่นตระหนกหรือบางทีถ้าเรา,เาไม่ต้องมันต้องใจเย็นๆจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนว่าจริงๆหลักการทํางานของตํารวจเนี่ยเวลาที่เขา ถ้าหากว่าเรากระทาความผิดจริงๆแล้วเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆเนี่ยอย่างมากคือโทรเพื่อที่จะมาเรียกเราไปสอบถามที่สถานีจะไม่มีการสอบถามข้อมูลเชิงลึกหรืออะไรเงี้ยผ่านทางออนไลน์แน่นอนอยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สบายใจจริงๆก็สามารถที่จะสอบถามเขาก็ได้ว่าโทรมาจากสถานีไหนแล้วเราค่อยเช็คกับสถานีนั้นๆว่าเรามีเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆใจเย็นๆอะไรเงี้ยมัน มันปราบปรามไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมันแล้วมันตามตัวยากมากๆเลยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆด้วยในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระวังกันเหมือนเมื่อไม่นานนี้ประมาณ3ชั่วโมงที่แล้วเพิ่งมีเพื่อนที่โพสต์ว่าเข้าไปกดลิงก์อะไรไม่รู้ที่เหมือนส่งเข้ามาในข้อความไม่รู้ตัวกดไปก็โดนดึงเงินไปสองแสงบนบาทใช่<ว>ใช่<ว>ใช่ มันมันมันเยอะมากจริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนคือด่านแรกก็ต้องระวังจากตัวเราเองก่อนเลยพี่พาต้องระวังตัวไหมเพราะคนรอบข้างเพื่อนอเราน้องที่สนิทก็โดนไปติดติดตดอย่างเงี้ยหลังๆมาหนูแคบจะไม่รับเบอร์แปลกเลยใช่ <laughs> <laughs> หนูจะไม่รับเบอร์แปลกเลยคิดว่าถ้าติดต่องานก็คือให้ผ่านทางเบอร์ของทางทางกองไปเลยอะไรเงี้ยหลังหลังก็เริ่มที่จะไม่รับเพราะว่าบางทีการพูดคุยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลอๆอาจจะดึงเสียงเราไป จัดแปลงหรือไปอะไรอย่างนี้ก็อันตรายตอนนี้อันตรายรอบด้านนะคะแเแต่ละลลคนก็จะตีตา<ช>ไปจะใด่ดก็ก็ต้องรอดูอา,อาจจะด้วยความที่น้องอยังตื่นตระหนกตื่นตนกด้วยนนใช่เราเรา,เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณนะ์ณตรงนั้นมันเป็นยังไงด้วยได้คะ่ะขอบคุณค่ะตรงกลางตัดให้ตรงกลาง